เพื่อนมันเอาอะไรจริงเราอ่ะ
เราบอกแล้วอาลีสเนี่ย
Our carrier's dead.
ดูถูกมาเชียวนะ
Spike down B.
เอามานี่
แล้วอาลีนายล่ะไปไหนแล้ว
เราโยนมันทิ้งไปเลย
เพื่อนายบอกอาลีมันดีไม่ใช่เหรอ
เราทนเห็นปืน สี่พันเจ็ดร้อย
One enemy remaining.
วางไว้เฉยๆไม่ได้ โอเค
โอ้สี่พันเจ็ดร้อยมันมันนิดเดียวเองนะเพื่อนอาเลสมันมันดีกว่าตั้งเยอะอะ
เอาจริงมันพูดอีกก็ถูกอีก
อ่ะแต่เอาอาเลสไปเลยเดี๋ยวเราอ่ะ
เรา เราโยนปืนทิ้งแม่งเลย
อ่ะไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนนายไม่ต้องโยนเพื่อนเอาไหมเราเอาไหมเราเอาเอานาย
เฮ้ยมันหายไปเลยอ่ะ หายเลย
Fulfill our mission.
หายไปเลย เราแก้แค้นให้นายเอง ตัวโลฝั่งโน้นสินะ ไม่เป็นไรนะเพื่อน
Barrier created.
อันนี้ก็น่าจะวอลฝั่งนู้น จริงๆเราสงสัย จังเศษมันมาไวมากเลย
Spike down A.
ใช่เพื่อนเสร็จมาไวมากเมื่อกี้มันแบบว่าอันติแบบรัวๆเลยเพื่อน
จริงเราแบบ
One enemy remaining.
ไปไหนไม่ได้เลย
อืมเพื่อนอย่างนี้
ไม่มี
นาย
ชุบยัง
เราเพิ่งชุบเพื่อนไปตามเมื่อกี้ตูน
เราจะพุ่งเข้าไประเบิดมันหนึ่งตัวแน่นอน
นายอยากพุ่งเข้าไปเหรอ
ใช่ใช่
นายสนใจไหมเพื่อน ไป
Get out of my way!
เป้าหมายตูน
เอาเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเซนซีโอ้ยโอ้ย
ตัวเองแล้วกันนะ
โอ้ยเพื่อนมันมี เอ้ายังไม่ทันพุ่งเลย
อะไรอ่ะ
Return to dust.
อะไรเพื่อนเราแบบเสียบไม้
อุ้ยสวยเพื่อน เร็ว
เออ
อ้าวอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
Reloading.
เพื่อนไม่นะมืดไปหมดเลยคน
เกือบเกือบเกือบ
Three down.
อุ้ยยังอยู
โอ่้
เรามีเซนส์ว่า
เอาเรื่อง
ใช่
โอเมนมันจะค่อยไต่มาจากตรงนี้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 
ดูก่อนเลยละกัน
ระวังระวัง
กลับมาแน่กลับมาเอามา
เออค่อยๆเล่นกันเพื่อนสู้ๆนายกดนายเก็บออฟก่อนก็ได้รอเวลาเออนั่นแหละเผื่อนายได้คิวหนึ่งปุ๊บนายก็จะเรียกเราปั๊บ
จริง ชอบนาย
เฮ้ยยิงหุ่นรอเอ้ยก็เอาออฟเอามาดี
เพื่อความเต็มหลอดเต็มใจเนี่ยมึงไม่คิดจะเข้าเลยเหรอ
Thirty seconds left.
ซ้ายมี
One enemy remaining.
เอ้ย
Must I do
ความมั่นใจกูลดไปแล้วเนี่ย
Hello YouTube Hello My name is Shortcut from
They will make mistakes.
วีรพัฒน์อ่า but
When they do,
his name is Shortcut Follow me and subscribe me please
เอา
มามา
โ
โอ้ไปทางใจทำไมได้เลยได้เลยเอาปืนไปเลยเอาปืนไปเลยเราไม่ใช้แล้วเราเอาปืนไปหมดเลยเราใช้มีดเอามีดไปแทงหัวมัน
เอา
เอา
มาเดี๋ยวเราเข้าไปเอง
เฮ้ยมึงมึง เชี่ยตรงเลยสัตว์ มา มึงใคร
ええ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 
เฮ้ยเราไม่ถือปืน
กูไม่ถือปืนกูไม่ถือ ก็มึงบอกให้กูเข้าไปตายก็โง่ก็เลยเดินเข้าไปตายก็โง่เลย
ข้างหลังไงเผื่อมึงยิงข้างหน้าได้แล้วมึงก็แบบไม่รู้จะหันไปทางไหนมึงก็หันมาข้างหลังไงเฮ้ย
ข้างหลังหน้าหลังเอาทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
ยัดทั้งหน้าทั้งหลังยัดทั้งหน้าทั้งหลังไอ้เหี้ย ยัดหน้ายัดหลังยัดทั้งหน้าทั้งหลังเย่เย่เย่
In we go.
โอ้ แปดตัวควบคุมเต็มเลยเป็นไง ไม่น่ากูจะ
เฮ้ยโดนขา ระวังระวัง
One down. Reloading.
ดูเอ
Spike planted.
ไม่โอเมนโลมากเราบอกเลย
เฮ้ยพัชชีเหรอเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูลองให้
You will not kill my ally. Get out of my way.
ดูลองให้ทุกคนเฮ้ยนายเป็นไม้หนึ่งนะเดี๋ยวเราเป็นไม้สองเอง
ได้ได้ในในหลบไว้เจ็บไม่นานเพื่อน
เรา
ดีนี่หว่า
นี่เฮ้ยเพื่อนมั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 นดีพูแล้ว
เฮ้ย
One enemy remaining.
วาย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 
น่าเกลียดถอยตัวไม่ได้เหรอ
Sudden death.
If you are not doing well, keep trying.
ตัดดูโอนี่หว่า
We must keep up appearances.
โคตรแย่เลย
เอา
อู้อู้อู้ เฮ้ยแล้วฝั่งนู้นสี่สิบตัวแล้วเฮ้ยเจ็ดอ่ะเฮ้ย
เอาเอา โอ้แต่เศษเศษแต่เศษ
เขาเศษ
เศษมันหนึ่ง
เศษแค่หนึ่งแต่เราสิบทุกตัวเป็นไง
อันบาลานซ์อันบาลานซ์สัตว์
ไม่
I got yous, okay?
อู้อู้แบบอู้
อู้อู้อู้
Feeling Hawk out.
Blinded.
อู้แฟลชสวยอู้
อู้อู้
Hawk out.
อะไรแกนเหี้ยมาช่วยหน่อย
Scanning over here.
สวยสวยเฮ้ยโดนก่อนโดนก่อนโดนก่อน
โอ้กูตายกูตายโอ้
โดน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 วินเนอร์โดนโดน
หกวิหกวิหกวิไม่ได้ติดอู้
โอเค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 
Blinded.
เข้าไหมเข้าไหมเข้าแล้ว
เข้าเข้าเข้า
เข้าเข้า
ล้าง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 ตัวท้าย
One enemy remaining.
เออ
Attackers win.
เหี้ยเกม
อู้อีอีผมเกิดทุกคน
Yeah, yeah, yeah. あそのままでいいよ。性格は変えられない。まだやめられない。自分を嫌ってばかり。